สวัสดีเพื่อนๆนะผมใครที่สั่งซื้อไปนะครับในส่วนของตัว Gaming Pad นะครับจับมือถือรุ่น บี เอส พี นะครับไม่ว่าจะเป็น D สาม D หก D เจ็ด D แปด D เก้า นั่นเองครับ สามารถที่จะเอาไปเซตปุ่มผ่านแอป ShootingPlus V สาม นะครับบน Android ได้นะครับผมหรือส่วนของ iOS ก็สามารถทำได้ แต่เกิดในส่วนของเวอร์ชันใหม่ๆสำหรับ iOS อาจจะมีปัญหาเรื่องในส่วนของแอป อาจจะถูกบล็อกนะครับผมในส่วนของการตั้งค่าปุ่มนะครับผมแนะนำในส่วนของตัว Android นั่นเองครับ สามารถที่จะเอาไปใช้งานในส่วนของตัว eFootball ตัวนี้เพื่อนๆ eFootball Mobile นั่นเองครับ สามารถเซตปุ่มเซตโปรไฟล์ไว้ได้นะครับ เราจะเล่นเกมนี้วันไหนนะครับ เราก็ไปเลือกโปรไฟล์แล้วกดเข้าเกมได้เลยนั่นเองครับ ง่ายๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆในคลิปนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม เบื้องต้นนะครับผมสอนการใช้งานตั้งค่าปุ่มสำหรับในส่วนของเกมนะครับ eFootball Mobile สำหรับ Android นั่นเองครับ ขั้นแรกให้เพื่อนนะครับผมมากดนะครับในส่วนของการเปิดนะครับแล้ว Connect ที่บลูทูธแต่ว่าก่อนที่เราจะเปิดแล้ว Connect ครับให้เพื่อนไปดาวน์โหลดนะครับในส่วนของตัวแอปนะครับผม ShootingPlus V สาม นะครับตัวนี้ก่อนเพื่อนๆหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ShootingPlus V สาม นะครับ กดแล้วเปิดได้เลยนะครับผมอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะขึ้นแบบนี้คือยังไม่ได้เชื่อมต่อนะ และเพื่อนๆนะครับผมมากดคำว่า V สาม นะครับที่ตัว Gaming Pad นะครับผมข้างล่างตัวนี้ V สาม กดมันจะขึ้นไฟสำหรับในส่วนของตัว D เจ็ด นะ BSP D เจ็ด จะขึ้นไฟ แต่ถ้าเกิด BSP D สาม D หก อะไรเงี้ยจะไม่ขึ้นไฟนะครับพอได้งี้นะครับให้เพื่อนมาเชื่อมต่อนะครับตัวบลูทูธนั่นเองครับผมกดค้างนะครับตรงบลูทูธแล้วก็กด Connect ครับผมตัวขึ้นชื่อว่า D หก นะเพื่อนๆตัว D หก D เจ็ด อ่ะจะขึ้นว่า D หก นะเพื่อนๆทั้งสองตัว พอ Connect แบบนี้นะครับผมก็จะขึ้นในส่วนของตัวโปรไฟล์เกมมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือขึ้นแบบ auto นะ ขึ้นแบบ auto นั่นเองครับ จะขึ้นมาแบบนี้เลย แต่ในส่วนของตัว eFootball นะครับสำหรับในส่วนของการเล่นนะครับโปรไฟล์แบบ auto นะครับตอนนี้จะยังไม่มีนะตัว eFootball นะครับผมในส่วนของตัวโปรไฟล์ auto บางทีเราก็กดแบบไม่ตรงหรอกไม่อ่าเล่นแบบเราอาจจะไม่ชินกับปุ่มถ้าเกิดมีนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าปุ่มนะครับให้เพื่อนปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับผมเปิดตัวแอปขึ้นมาก่อน มันจะขึ้นเป็นโลโก้ V สาม ขึ้นมาเล็กๆอย่างนี้ครับ แล้วไปกดเลือกเกมนะครับผมในส่วนของตัว eFootball นะครับในตัวเครื่องนะสำหรับ Android นะครับผม แล้วเราก็เอามานะครับผมล็อกยืดออกแล้วก็มาปล่อยล็อกนะครับสำหรับในส่วนของตัวจับนี่ครับผมก็ จับถนัดมือขึ้นนะครับเล่นเกมนะครับจากที่เราต้องมานั่ง touch screen เล่นนะครับมือเปื้อนมืออ่าเหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ยก็เล่นเกมได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าเกิดเราได้ในส่วนของตัว gaming pad ตัวนี้ไปช่วยก็สามารถที่จะกดปุ่มเล่นได้ดีขึ้นนะครับผมกดเข้าเกมสำหรับ eFootball นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะตัวล่าสุดนะครับสามารถใช้งานในส่วนของตัว BSP D6 D7 D3 D8 แล้วก็ D9 ได้นั่นเองครับผมผ่านในส่วนของตัวแอปนะครับ ShootingPlus V สาม นะครับในการเซตปุ่มเพื่อนๆลองดูนะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วก็เข้าในส่วนของตัวเกมนะครับผมเลือกเลยเลือกนะครับผมว่าเราจะเล่นนะครับผมทีมไหนนะครับเราก็เลือกให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะเล่นแบบจริงจังแล้วก็มาเลือกก่อนนะครับผมเลือกแบบเล่นๆก่อนเพื่อนๆอันนี้เรายังไม่ได้เอาจริงนะครับเพื่อมาเซตปุ่มก่อนนะครับเซตครั้งเดียวนะครับผมจำเลยนะครับผมจำเลยนะแล้วครั้งต่อไปเพื่อนๆก็สามารถที่จะเล่นตัวนี้ได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสับไปเล่นเกมอื่นเนี่ยเราก็ต้องสับโปรไฟล์ไปสับโปรไฟล์มานะครับผ่านแอป ShootingPlus V สาม เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงหลังจากที่เราเซตเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะกดเล่นเลยนะครับแต่ตอนนี้ปุ่มมันยังไม่ตรงนะต้องบอกไว้ก่อนปุ่มที่ผมจะจะเซตเนี่ยยังไม่ได้ตรงนะผมก็เดี๋ยวผมจะกด new ขึ้นมานะครับแล้วก็กดให้ดูนะครับว่ากดการเซตปุ่มเบื้องต้นเป็นอย่างไรนะครับอ่ะพอมาอย่างนี้นะเพื่อนๆจะเห็นไหมปกติเราจะเล่นแบบนี้นะครับผมกด touch screen นู่นนี่นั่นบางทีแบบมือก็ลื่นนู่นนี่นั่นนะครับให้เพื่อนก่อนที่เราจะกดนะครับเซตปุ่มให้กดคำว่า เอส ที เพื่อนๆเห็นคำว่า เอส ที ไหม set setting ครับผม เอส ที คือ setting ครับกดขึ้นมามันจะขึ้นมาแบบนี้ครับให้เพื่อนมากดคำว่าใหม่เพื่อนๆกดคำว่าใหม่นะกดคำว่าใหม่ตรงนี้แล้วเพื่อนๆครับผมเอาปุ่มตัวนี้ลบไปก่อน ปุ่มไหนไม่เอาลบไปที่ตะกร้านะครับผมตัวลบนะแล้วก็เลือกอนาล็อกครับตรงนี้นะครับผมเป็นตัวที่จะควบคุมนะครับในส่วนของตัวปุ่มนะครับปุ่มทิศทางซ้ายขวาขึ้นลงนะครับผมเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มากดครับปุ่ม X นะครับผมปุ่ม A อันนี้ปุ่ม A แล้วก็เลือกเลยให้ปุ่ม A เป็นปุ่มอะไรนะครับผมแล้วก็มาเลือกเอานะครับแต่เดี๋ยวผมจะให้ถ่ายให้เพื่อนๆถ่ายรูปว่าผมเซตอย่างไรนะครับอันนี้ผมเซตให้ดูก่อนนะครับผมเนี่ยกดอย่างนี้กดอย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็ลากมาการเซตปุ่มง่ายๆเลยเพื่อนง่ายๆเลยครับผมกด B นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการวิ่งเร็วหรืออะไรเงี้ยกดนี้กดตัวแนะนำนะถ้าเกิดเราจะกดเข้าหาบอลวิ่งเร็วหรือว่าเลี้ยงบอลเร็วคือ อาร์ ที นะครับมันจะใกล้มือเราที่สุดแล้วครับผมกด อาร์ ที แล้วก็ไปเลือกเอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงตรงกลางกับ A เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเอาไว้ตรงกลางทับกันอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วเพื่อนนะครับผมกดคำว่า save ครับผมกดคำว่า save แล้วก็เลือกตรงนี้ อ่าเลือก สอง อันนะ แล้วก็กด save ตกลงนะครับผม พอกด save เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมจะขอปิดตรงหน้านี้ไปก่อนนะครับ พอเราตั้งค่า save แล้วนะครับผม เราก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนชื่อได้นะ อันนี้ผมเอาออกก่อนนะครับผม เพราะว่าผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยจะได้ดูกันเพื่อนๆ มาที่แอปนะครับผม ShootingPlus V สาม ตัวเนี้ย จากที่เรานะครับผมตั้งค่าไว้แล้วชื่อตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ชื่อเป็นเกมของเราที่เราเล่น มันจะเป็นชื่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นตัวเลขยาวๆอ่ะ แล้วเราก็มากดนะครับผมอย่าง eFootball เนี้ยแล้วก็มากดค้างนะครับผมแล้วก็มากดนะครับผมแก้ไขชื่อตัวนี้ แล้วเราพิมพ์ว่า eFootball Mobile ก็ได้ แล้วก็กดโอเค กดโอเคเสร็จปุ๊บทุกครั้งนะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นนะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นเกมนี้ยาวๆเนี่ยเราไม่ต้องมามามาตรงนี้อีกแล้วนะครับ แค่เปิดแอปรอไว้แล้วก็เปิดเกมเล่นได้เลย แต่ถ้าเกิดเราเล่น อาร์ โอ วี ด้วยเล่นเกมอื่นด้วยสับไปสับมา แล้วเราจะกลับมาเล่น eFootball ใหม่ แล้วมากดค้างตรงนี้นะผม แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดค่า preset ไปที่ตัวหน้า Home Up นะครับ อันที่สามนะครับผม กดปุ๊บมันจะดาวน์โหลดคำว่าดาวน์โหลดเสร็จเห็นไหมกดค้างแล้วก็กดอันที่สามครับผม กดปุ่มนี้ แล้วก็รอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเราเข้าไปที่ตัวเกมครับผม ไปตัวเกมเราก็สามารถที่จะเล่นได้เลยเห็นไหมสามารถที่จะควบคุมนะครับผมตัวอนาล็อกซ้ายขวานะครับผมจะส่งนะครับผมส่งใกล้ๆ หรือว่าจะส่งแบบอ่าส่งไปข้างหน้ายาวๆอะไรเงี้ยหรือว่าเข้าหาบอลเพื่อนๆเห็นไหมเข้าหาบอลดักบอลอะไรเงี้ยเห็นไหมก็คือตัว อาร์ ที นะครับผมที่ผมใช้นะครับผมเนี่ยฟืบฟืบฟืบเนี่ยครับผมวิ่งเร็วนะครับผมเนี่ยปุ่มนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนถ่ายรูปไว้นะครับว่าปุ่มไหนอยู่ตรงไหนนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเวลาวิ่งเร็วหรือวิ่งเข้าหาบอลผมจะใช้ตัว อาร์ ที ตัวล่างเนี่ยเห็นไหมมันจะกดพอดีมือแล้วก็กดค้างกับตัว X เนี่ยเห็นไหมมันจะเข้าหาบอลพอดีเป๊ะเลยเพื่อนๆเห็นไหมฟืบฟืบส่งนะครับผมจังหวะส่งส่งไปข้างหน้าฟืบหลุดแล้วเพื่อนๆหลุดแล้ว แล้วก็ยิงนะครับผมกด B ยิงปุ๊บโอ้โหกด B ยิงนะครับผมเนี่ยเห็นไหมแล้วก็กดเข้าหาบอลเพื่อนๆเห็นไหมกดถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวก็กด X เปลี่ยนตัวได้นะกด X ตัวเข้านะครับผมเนี่ยง่ายๆเลยเราไม่ต้องไปที่ตัว ตัวหน้าสัมผัสเลยนะครับผมตัวนี้ยกเว้นแบบยิงแบบยิงลูกข้างครับผมยิงลูกแบบอ่ายังไงล่ะออกหลังอะลูกที่มันออกด้านข้างด้านหลังอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้มือในการปัดนะครับผมสำหรับ eFootball นะครับผมนี่หลุดแล้วหลุดแล้วเพื่อนๆอู้ส่งผิดนะครับผมก็ขออภัยนะครับผมก็เป็นการเล่นให้เพื่อนได้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเล่นจนจบจบเกมเลยเพื่อนเดี๋ยวเราจะเล่นจนจบเกมเกมนี้นะครับผมสักเกมหนึ่งเล่นให้ดูอันนี้ก็หมดครึ่งหลังแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมปุ่มว่าผมเซตอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับผมในส่วนของการเซตปุ่มอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆถ่ายรูปได้เลยตามนี้เลยเพื่อนตัวนี้อนาล็อกควบคุมนะครับอยู่ทางซ้ายนะในส่วนของ A แล้วก็ในส่วนของ Y B แล้วก็ อาร์ ที กับในส่วนของตัว แอล ที ผมไว้ตรงนี้เลยเพื่อนเห็นไหมถ่ายรูปไว้เลยครับผมเพื่อนๆถ่ายรูปหน้านี้แล้วไปนะครับผมไปเซตตามผมได้เลยเพื่อนๆเห็นไหมเซตตามผมได้เลยนะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผมเซตตามนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ดีเพื่อนๆเล่นได้ถือว่าสนุกนะครับผมก็ลองดูนะเซตตามนี้ได้เลยเวลาเราเซตอย่าลืมบันทึกนะครับผมบันทึกแล้วก็กดสองปุ่มแล้วไปตั้งค่าชื่อนะกด save นะครับผมแต่อันนี้ผมผมตั้งไว้แล้วเซฟไว้แล้วผมจะไม่กด save นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเซตคือปุ่มนี้ เอส ที ถ้าเกิดเราเซตเสร็จนะครับผมเราก็กดปุ่ม เอส ที เพื่อปิดนะครับผมให้มันจางออกไปนั่นเองครับผมแล้วก็มาเล่นครับผมเราจะเล่นตอนไหนนะครับผมเกมนี้จะเราจะมาเล่นเราก็แค่มาเลือกโปรไฟล์ครับผมเลือกโปรไฟล์กดค้างครับผมแล้วก็เลือกโปรไฟล์นะครับตรงนี้ แล้วก็มันจะขึ้นโหลดสำเร็จนะครับหน้าโปรไฟล์ที่เราเซตค่าปุ่มแล้วก็มาเล่นได้เลยนะครับเจอยิงไปเลยมัวแต่พูดนะครับผมขอยิงกลับก่อนนะครับผมขอยิงกลับก่อนนะเจอไปหนึ่งศูนย์เพื่อนๆเห็นไหมกดนะครับผมนี่อนาล็อกนะครับผมเนี่ยหมุนได้เลยเพื่อนๆส่งนะครับผม X ส่งแล้วก็ส่งแบบกด Y นะครับผมส่งนำหน้าเพื่อนๆส่งนำหน้าปื๊ดปื๊ดส่งไปครับผมเนี่ยโอ้โหไม่หลุดอ่ะเพื่อนๆเจอดักเจอบอท ดักนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยเรียบเอ้าทำไมไม่วิ่งเข้าหาบอลวะอ๋อเจอฟาวเพื่อนๆไปเข้าหลังเจอฟาวปุ๊บ โอเค เรียบร้อยเพื่อนๆเรียบร้อยครับยิงโอ้โห มันนะครับผมสนุกขึ้นนะสำหรับ eFootball ก็คือเล่นได้ดีขึ้นแน่นอนเพื่อนๆอันนี้ก็ฟันธงให้ถือว่าแบตแบตถือว่าอึดนะสำหรับในส่วนของ Gaming Pad นะครับรุ่นในส่วนของตัวซีรีส์ BSP นะครับในส่วนของตัว ดี สาม D หก D เจ็ด ครับใช้งานได้ดีวัสดุถือว่าโอเคสมราคาราคามันหลักแบบร้อยอะหลัก สี่ห้าร้อยอะไรเงี้ย หลักสี่ห้าร้อยไม่แพงเพื่อนๆราคาจับต้องได้ครับผมก็ลองดูกันนะครับผมเดี๋ยวก็เล่นกันจนจบเกมนี่แหละไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่านะอ้าวโหหลุด วิ่งไปหลุดเลยโอ้โหโอ้โหเกือบเข้าเกือบเจอบอทยิงเข้าครับผมก็ลองดูครับผม เล่นออนไลน์แบบจอยเจอคนอื่นอะไรเงี้ยก็สนุกขึ้นนะครับผมจากที่เราต้องทัดทัดหน้าจอครับผมก็ลองดู ก็ดูกันนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราเล่นกันสักจบเกมสักรอบหนึ่งครับผมเนี่ยกดมงกดโมงก็กด B ได้เลยนะตามที่ผม กดได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่ะฟืดฟืดส่งนะครับผมกดส่งกด ดีดหลัง กดได้หมดนะเพื่อนๆเห็นไหมฟืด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 นะครับผมก็สามารถกดได้ดีเพื่อนๆฟืด กดส่งไปหน้าโอ้โหกดผิดเพื่อนๆจะส่งไปทางขวากดผิดเพื่อนๆขออภัยครับผมท่านั้นได้ยิงนะนะท่านั้นได้ยิงนะครับผมก็ลองดูนะครับผม eFootball นะครับผมสองพันยี่สิบสี่ครับผมก็ลองดูสำหรับใครที่สนใจ อ่าล้ำหน้าครับผม เจอล้ำหน้าไปเพื่อนๆ กดสิ กดปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เนี่ยผม ส่งนะครับผมไปทางซ้ายนะครับผมก็วิ่งได้นะเนี่ยจังหวะแบบวิ่งฟืดฟืดเนี่ยครับผมก็กดตัว อาร์ ที ได้เลยนะครับปุ่มที่เราตั้งนะ เดี๋ยวผมจะให้ถ่ายรูปอีกหนึ่งรอบเพื่อนๆก็ไปเอาไปตั้งค่าตามนะครับผมก็ลองดูนะเพื่อนๆลองดูนะครับผมกดวิ่งกดเข้าหาบอลก็สามารถทำได้เลยเพื่อนๆเห็นไหมฟืดฟืดนะครับผมก็สามารถที่จะได้ จะว่ายากก็ไม่ยากจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมเจ้าตัว Gaming Pad นะครับผมก็ลองดูครับผมมือถือของเรานี่แหละ เครื่องเดียว ส่งไปสิส่งโอ้โหเตะติดขาอีกอือหือติดขาเพื่อนๆ ติดขา ฟืดโอ้ยยิงยาวไปหน่อย กดไปกด B ยิงเลยยาวๆ จะไปเหลืออะไรแล้วครับผม บอลไม่มีแรงครับผมเนี่ยกดฟืบฟืบฟืบส่งฟืดนะครับผมส่งน้ำหน้าฟืดซัดขอซัดหน่อยโอ้โหติดครับผมติดได้เตะมุมนะครับ จังหวะที่เราจะต้องเตะมุมเนี่ย เราต้องเอามือแบบอ่ายังไงนะควบคุมทิศทางนะ ถ้าเกิดลูกเตะมุมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบังคับด้วยจอยได้นะเพื่อนๆนะสำหรับตัวเตะมุมนะ แต่ถ้าเกิดในส่วนของตัวเกมของตัว เอฟ ซี Mobile มันกดได้เห็นไหมฟืดฟืดนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เจอยิงไปแล้วโปรตุเกสยิงนะครับ เมื่อกี้โมเดลตั้งค่าปุ่มอ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับผมเนี่ย เพื่อนๆถ่ายรูปตามนี้เลยนะครับ mark นะอนาล็อกอยู่นี่แล้วก็ปุ่มนะครับ ปุ่มด้านนี้นะครับ ไปเซตตามนี้นะเพื่อนๆไปเซตตรงนี้นะ A Y B R T L T อย่างนี้เพื่อนๆลองดูนะครับผมเนี่ยกดกดในส่วนของถัดไปก็คือ แอล ที ได้เลยแบบนี้นะเพื่อนๆกดเซตแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ่ายรูปไปได้เลยนะครับ
สำหรับใครที่สนใจนะครับ เจ้าตัว Gaming Pad BSP D สาม D หก D เจ็ด D แปด และ D เก้า นั่นเองครับ สามารถกดเลือกที่ตะกร้าสินค้าที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ